แน่นเลยนะคะงานเยอะ
งานแน่น งานใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยนี่ฮะงานใหญ่ในครั้งนี้ก็คือ
อ่า
The Game นะฮะ อยากจะบอกว่างาน The Success ของเราเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ซื้อบัตรคุณพลาดแล้วอ่าผมบอกเลยว่าคุณพลาดแล้วอย่างแน่นอนหากคุณไม่ไปนะ บอกเลยว่างานเนี้ยมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมมีกิจกรรมมากมายที่เรานะฮะจะเจอกันในงาน
ค่ะ
The Success ในครั้งนี้นะครับโดยมีบูธต่างๆ
ค่ะ
และที่สำคัญในวันงานเนี่ยมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
อืม
อืม
ก็พลาดนะ ถ้าใครไม่ไปอาจารย์ทัน
ใครไม่ไปถือว่าพลาดแล้วนะครับ
อืม พลาดมาก
และที่สำคัญ ถ้าคุณไม่ไป คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับผมดังนั้นใครที่อยากจะคุยกับเขารู้เรื่องในในงาน
ๆไม่รู้เรื่อง
The Success พบกับผมนะฮะรวมถึงพิธีกรต่างๆ และบูธและบูธของ อาคาแมกเราก็มีด้วย
ใช่
ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมดีๆเด็ดๆด้วย มีของรางวัลด้วย
ใช่ ใช่